สมมุติว่ามีแฟนนะคะ
ค่ะ
โอเค รักจุดจุดจุดอะไรเอ่ยมาเลยจ้า
โอ้
เชิบ
ปั๊บ
รักนะ จุดจุด
รักนะเลยนะ
รักนะฉึกฉึก
เอาดีๆอะไรนะคะ
เออ รักฉึกฉึก
โอ้
รักฉึกฉึก รักนะฉึกฉึกหัวใจมันเต้นตึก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 
โอ้ เต้นตึกตึกเก้าคิดถึงดึกดึกตึก
รักนะฉึกฉึกหัวใจมันเต้นตึก
โอ
ถึง้เข้า
ตึกตึกตักมันมีติจ้ะ
มีบอกคะ
รักนะฉึกฉึกใช่ไหมคะ
จ้า จ้ารักนะฉึกฉึก
ไม่มีแต่มีคำว่ารักนะ โอกาสเป็นของยายแปรนะคะ
ค่ะ
มาจ้ะ
รักนะเบบี
รักนะเบบี
มีเป็นแต่
ไม่มีค่ะต่อจ้ะ
อัน
โอ้ยอย่าอ่าเฮียงไร
รักนะเด็กโง่
รักนะเด็กงมีจ้า
จ้า
โอ้
เท่าไหร่จ้า
สี่จ้ะ
โอ้สี่ไรบันเดอ
เอารักใครเด็กโง่น่ะบักได้เด็กโง่
ละมนอนมนอน
บักบักได้มันโง่จี
เออว้ายบ่ได้ซ้ำ
ว้าย ปาดคนเก่า
คนร้อน
เออปฏิบัติถือบักรักนะเด็กโง่ สองโอ้
โอ ได้แล้ว
รักนะเด็ก สาม
โอ้ได้สามมานะ
โอ้ยสีข่อยไปเบิดแล้ว
แปลไปเลย
สีอยู่ไหนสีมาสี บ่ได้สี
โอเค ยายแปรนะคะ
ค่ะ
รักนะยังเหลืออยู่นะคะ
รัก
โอ้รักนะยังเหลืออยู่อ่า
อืม
รักนะจ๊ะ
รักนะจ๊ะ ไม่มีจ้ะ
โอ
รักนะจ๊ะไม่มี
้
รักนะยังเหลืออยู่นะจ๊ะยายเลียน
รักนะคนดีคนดีของพี่ <laughs> มีบ่คะ
ยังไม่มีจ้ะ
อืม
ยังเหลืออยู่จ้ะ
ว่าอยากเห็นหน้าบักหลาแล้วเด้
เสียงอื้อแหม่ รักนะตัวเอง
มีจ้า
นี
มีตัว่เองมีอ่ะ
สี่จ้า
สี
ค่ะ
รู้ใส่ลูกมามาเดี๋ยว โอ้
หนึ่ง
ห้องยังไรบ่มาบ่เอาค่อยๆไปมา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 
สอง
โอ้มาอีหลี
มาแล้วจ้า
คอยอีหลีวะ
มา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 
อ๋อสีชมพูไปแล้ว
มามามา
ว้ายออกมาอีกแล้วชมพูสัน
โอ้ย ไอ้กูละ
อื
ต่อนะคะ
ลูกค่ะ
ม
ยายเลี่ยนจ้ะ
รัก รักก็บอกรักก็บอกไม่รักก็บอกให้บอกมาไวๆจะรักหรือไม่รัก มีบอกคะ
รักแต่ว่าไม่มีจ้ะ
มี บ่มี
ตี
รักนะบอก
เจ้าคือเฮ็ดเป็นตาย่านเป็นตาเขาหนีเบิดค่ะ โอ้ยเอ่อรักนิรันดรค่ะ
รักนิรันดร
ค่ะ
ไม่มีจ้า
โอ้
รักไม่มีข้อแม้
เออ
หวังเจ้าดวงดวงใจ
ห่วงเจ้าดังดวง มีบ่คะ
หวัง
ไม่มีจ้ะแต่มีคำว่ารักไม่มี
หวังปะ ฮะ
เหมือนกันแต่ว่า
มีวางสั่น
รักไม่มี
จ้ะ
รักไม่มี
เอ่อ รักไม่มี เออ เออรักไม่มีวันหยุด
มีจ้าหกเลยจ้ะยายแปร
เร็ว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 
แต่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 
เร็ว
อื
แต่
เร็ว
ม
สอง สาม
ปาด สี่
สี่
แม่นได้อีหลี
จักลูกคะ สี่
ปาด อีกแล้วโอ้ยเบิดพอดี
ห้าเออ หกว้า
โอ้โอ้
ว
ปาดได้ฮอดหกลูก
ต่อนะคะยายเลี่ยน
กลับมาทวงคำสัญญ
ห้าลูก
อ่า
จ้า
า
ต่อจ้ะ
รัก รักสลาย
โอ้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 
รักสลาย
จ้า
รักสลายดอกไฟบานตี
อืม
ไม่มีจ้ะ
เอา
เดี๋ยวยายเลี่ยนฟังดีๆนะ
จ้า
อันนี้คือให้บอกรักแฟนยังไม่อกหัก
นี่ นี่
อือ
จ้ะ
โอ
มายายแปรจ้ะ
้
ไปรักสวายแล้วตีเออรักอย่างนอกบันปัจจันด้างนั่นไปรักสลาย เอ่อ เดี๋ยวเด้อค่ะรักสลายบ่แมนอันนี้บอกรักคนเดียว
รักคนเดียว
ค่ะรักเธอคนเดียว
ไม่มีแต่ มีคำว่า รักคน
รักคน
ฮะ
รักคน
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 เอ อเอาแล้วบัด
ยายเลี่ยนจ้ะ
รักคนมีเจ้าของ
ฮะ
อะไรนะคะ
เออ
รักคนมีเจ้าของเฮ้ย
มีค่ะ
เท่าไหร่
ลงรักคนมีเจ้าของ
หลังรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
แอบมองอยู่ทุกอย่าเลี่ยนจะมักไผ่
หลังรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ได้
มักไผ่
เอ้าเจ้ายังบ่ฮู้อยู่ติว่าข่อยมักผู้ใดนั่นน่ะ
เอาจกจกเขาได้จักลูกคะอะไรเอาหกปาก
เจ้าฮู้แก่ใจเจ้าอยู่
รักคนมีเจ้าของหกจ้า
ค่ะ โอ้ยของข่อยมีโอ
หนึ่ง้
ยข่อยบ่ได้อีกแล้ว
หกลูกเด้อให้มันได้
ลูกข่อยอยู่ซ้ายลูกข่อย
สองเออ
เออใครเนี่ย ลูกข่อยเด้ลูกข่อยเด้
สามโอ้
ว้าวลูกข่อยมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซิงเกิลเวอร์มา
จริงเอาสิเกิน
เท่าไหร่แล้วคะ
สี่แล้ว
สี่แล้วค่ะ
สี่แล้วสี่แล้วห้าโอ้อีกลูกอีกลูกนึง
โอ้ เท่าไหร่อีกคะ
อีกหนึ่งลูกค่ะ
ลูกค่ะ
หกโอเค
ว้าว
แปดรักคนมีเจ้าของเหรอยายเลี่ยน
ดิจึ จึ จ้ะรักคนมีเจ้าของแอบจองอยู่ทุกวัน
รักแท้ค่ะ
รักแท้
ค่ะ
ไม่มีจ้า
อืม
รักแท้ก็ไม่มีรักจนวันตาย
บู
มีบอกค่ะจนวันตายเลยค่ะ
เสียงเนาะ
จนว่าตายจังไดมันมีแต่ลูกน้อยๆอยู่พุ่น
ไม่มีจ้า
มันจะตายมันทั้งหน้าเลย
ยายแปรจ้ะ
รักที่สุด
มีจ้ารักที่สุดเจ็ดจ้ะ
รักที่สุด
รักที่สุดรักที่สุดรักที่สุด
เช็ดเช็ดเช็ด
รักที่สุดรักที่สุดรักในใจเท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
บอยบอยเหลือหนึ่งเอา
แม่นกับเบิดทันตัว
เบิร์ดเราอันหนึ่งสองอ่า
โอ้ได้แท้แน่นอน ไม่มีเหลือ
สาม
เออตัดแขนตัดขาฉันไปแล้ว
โอ้ยจะมันหลอก สี่เอาขึ้นมาไปของเจ้าล้นนั่น
โอ้ ของฉันไปยังเอาของฉันไปยังของฉันมา
ของเจ้าอยู่ตรงนี้นะคะสี่แล้ว
จ้า ของฉันอยู่นี่
ห้า
มีตัดฉันอีกแล้ว ตัดคอตัดขาดไปแล้ว
หก
อืม
โอ้
แหง
ได้ลูกเดียวเจ็ดลูกเนี่ย
โอ
เจ็ดโอ้เรียบร้อยเห้ลือแต่สีทองเหลียง
เขียนแล้วเหรอ
ยาย
อาญา
เหรอคะ
แปรจ้ะเออ
ยาย
อ๋ออย่าเลียนค่ะ
ยายเลี่ยนจ้ะ
ยายเลียนจ้า
จ้ะ
ยายเลียนมันก็สิ รัก เออ รัก รัก
เอาไหมเอาไหม
นี่ เนี่ยรักอันเนี้ย
อย่า
รักอันเนี้ย
รัก
รักเล่ดิแม่รักอันนี้แม่นี่บอรักเล่
รักแล้วพ่อพี่เขาเขาให้ บอกรักแฟน
รักกิตาแล้ว
<laughs> ไม่มีจ้ะยายแปรรัก
อืม นี่
โอ้ยรักนะจุ๊บจุ๊บ
รักแฟนค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะหมดไปแล้วจ้ะอ่ะยายเลี่ยนจ้ะ
อ๋อ ยังเหลือยังบัตร
อ่า อ่ารัก
น้ำหมดแล้ว
รักมากๆรักมากๆค่ะ
โอ้รักมากไม่มีจ้าจัง
อืม
รัก
สิ
อ่ารักที่สุดในโลก
รักที่สุดในโลกไปแล้วจ้ะรักที่สุดยาย้
โอ
อืม
เลี่ยนจ้ะ
รักสุดหัวใจ
รักสุดหัวใจ
อืม ไม่มี
ไม่มีจ้ะ
สุดหัวใจก็ไม่มี
เออ โอ้รักสุดหัวใจบ่มี
อืม
เอ่อรักอย่างวะรักและคิดถึง
มีจ้ะ
เฮ้อรักอะไรคิดถึงนี่
ห้าจ้ะ
ฉันจะ
หมดหมดแหละหนึ่งเอา เอาเอาเอาสอง
โอ้ไปเลี้ยวไปเลี้ยว้
โอ ปาดแหม่บัดที่นี่
สาม สี่โอ้
โอ้เนาะได้หลายเถอะเนาะ
ห้าโอ้ย
ปาด เธอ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 
สุดยอดเลยจ้ะยายแปรยายเลี่ยนจ้ะ
เธอทำไมถึงได้จัง อืมรักเธอคนเดียวรักเธอคนเดียวรักเธอคนเดียว
ไม่มีจ้ะ ยายแปร ยายแปรรักยัง
รักกันมีไหมคะ
รักกันไม่มีจ้า
จ้า ว่ามีจังได้เจ้าเอิญมาเจ้าสิมือรักกัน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 
อืม
ยายเลี่ยนอะบอกรักแฟนรักอะไร
อ่ะ รักนะคะที่รักจ๋า
รักนะคะโอ้ไม่มีจ้ะยายแปรจ้ะ
รักนะคะ
อืมมันรักอย่างนอกบ้าน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะรักนะคะเตี๋ย
อืม
เออ รักนะคะ รักนะคะโอ้ข่อยบอกรักว่ารักนะเว้ย
โอ้ แบบ hardcore
รักนะโว้ยเออ โอ้โหโห
รักนะเว้ย
รักเว้ย
รักนะโว้ย
ไม่มีจ้ะ
หวานไม่เป็น
อ่า
ตีกันบ่โอ้บ่แม่น
<laughs>
ยายเลี่ยนบอกรักแฟนจ้ะ
เออ รัก รักสลายดอก
โอ้ยมันรักสลายยังดูแท้
ที่
รักสาวหลายมันดอกไฟบานเอา
ที่
<laughs> รักสาวหลายมันแพง
ที
เขาให้เ
่
เออ
ขาให้บอกรักแฟนอ่ะยายแปรจ้ะ
เขาบอกรักแฟนเหรอ
รักสลายมันอกหักนะ
เออ เออรักเธอหมดหัวใจ
รักเธอหมดหัวใจยังไม่ใช่จ้ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะไปหมดแล้วไม่มีจ้า
เออรักนี้เราจอง
รักนี้เราจอง
อืม
ไม่มีจ้า
เออ
รักนิรันดร์
รักนิรันดร์
จ้ะ
ฟันแล้วทิ้งมีไหมคะโอ้บอแมน
ไม่มีจ้า
รักนิรันดร์นะเหรออ่ะ รักจริงนะจ๊ะ
รักจริงนะจ๊ะ
อืม
ไม่มีนะคะแต่มีคำว่า รักจริงถ้ายายเลี่ยนตอบถูกยายเลี่ยนชนะ
ค่อยออกแล้วค่อยออกแล้วค่อยออกแล้วว่า
ต้องจบก่อนค่ะ
โอ้
มันรักยัง
รักจริง
ตำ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 
หวังแต่ง
อะไรนะคะ
เอายัง
รักจริงหวังแต่ง
ถูกค่ะ
ว้ายตึงตุงเอาเท่าไหร่จ้า
ห้าจ้ะ
มาแล้ว
รักจริงๆนะติงนาง
อะติงนัง
ติงนาง ติงนางติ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 ง
แต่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 เดี๋ยว
จ้ะ
ขอดูยายแปรก่อนได้กี่ลูก
ยายแปรได้เก้าค่ะยายเลื่อนได้ห้า
จะได้ลุ้น
อืม
ห้าแสดงว่ายายเลี่ยนต้องให้ได้สี่
ค่ะถึงจะ
สี่
แล้วเล่นตั้งสี่นะ
ชนะ
ถึงจะชนะแล้วก็
จ้ะ
เสมอ
จ้ะ
ไม่เสมอเพราะว่าเราจะให้จกคนละลูกเหมือนเดิมจกจนกว่าใครจะ
จ้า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 
เอามา
ชนะมา
มาเลยจ้ะ
ลดลด
เอาชมพู
ห้าลูกสิคะ
ชมพูเท่านั้น
ห้าที่
จ้า
โจกโจกโจก
ค่ะห้า
พอไอ้หามา
โจกโจกอ่ะโจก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 ผู้ผู้ผู้
หนึ่ง
หนึ่งแล้วตัดขาเจ้าของไปแล้วตัดหนึ่ง
หนึ่ง ตัดขาจังไดน้ำลูกหลอก
สอง
สอง
<laughs>
น่าจะรู้แล้ว
สวยจริงๆเลย
สามเออ
สาม
สี่
จกต่อยุติไหม จกต่อยุติ
ห้าเออใครอยู่
ยังไงก็ไม่ชนะแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่ถึงยายแปรโอเค
โอ้มันหมดแล้วโอ้ยโอ้เข้าไปแล้ว
ก็ได้อยู่อีกสอง
ใช่ยายเลื่อนได้อีกสองก็เป็น
นะ
ค่ะ
เจ็ดเนาะก็
เจ็ด
จ้าได้เจ็ดลูกหนึ่ง
ก็
ก็แพ้อยู่ดี
ค่ะ มันไม่ได้เลยค่ะมันแพ้คุณแปรแล้วค่ะ
โอเค ทำดีแค่ไหนก็แพ้เขาอยู่ดีค่ะยายเลี่ยน
จ้า
รักคนมีเจ้าของก็อย่างนี้แหละค่ะ
รักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
ไปมูเจ้าไปลุ้นรางวัลต่อคอยปวดเงียวโอ้ยน้องมูเจ้าเนี่ยเนาะ
มาเร็วๆ
ค่อยของใจกับเพลงแต่ละเพลงกับ
มันกลับแล้ว
มายายแปร
แตง
มาเลยเธอ
ครั้งที่หนึ่งจ้า
มามามารักนะรักนะรักนะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลรักนะรักนะถึกถึก
แต่ใจมันเต้นตึกตึก
เต้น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 ถึกถึกอ้า รักนะถึกถึก
คือเงียบ
จึกจึกจึก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจ้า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 บอกเลยเลยหาสิบาทเท่า
รักหน้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบจึ๊กจึ๊ก
อืมอ่า
เอออีหยังนอนน่ะอีหยังนอนหาหาอย่าง
เออ ได้ที่ดัง
ลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุก
แอบมองอยู่ทุกวัน ตึงตึงนะจ๊ะ
ยายเลียน ลงรักคนมีลูกสอง
รักหลงรักคนมีลูกสองแอบมองอยู่ทุก
แอบมองอยู่ทุก
ลองเพลงหยังก็คือ
วัน
เลียนเลียน
เขา
แต่
เลียน
ก็คือ
เดี๋ยว
เลียนเลียนเออเออ
เขา โอ้
เอ้ยได้อยู่สองร้อย
ก็ยังมีอยู่
เอ้ยได้อยู่สองร้อย
มาห้าร้อยให้ได้จ้ะ
เอาให้ได้เด้อ
ไม่ได้กรรมการกินเรียบนะ
ได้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 
ว่าพีด้อน้องว่าพีด้อ
เด้อน้อง
ว่าแปลดูเอา
ว่าแปรได้เรียนว่าแปรได้เรียน
ผัวแปรเด้อเรียนผัวแปรเด้อผัวแปร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เบิร์ดเซ็ต
บ่ได้
ไม่ได้จ้า
ห้าสิบบาท
ก็ดีนะ
ขอบคุณนะคะที่จงห้าร้อยไว้ให้กรรมการ
ที่ได้สองตึง อ่ะตึงตึงตึง
บ่ได้ว่าสิจงจักเทียเด้อล่ะ
ได้ได้ตึงตึงตึง
แต่แดงแต่งแต่ง
มันหยังเดี๋ยวนี้
ตึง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 ได้
ไม่อย่างนึงแล้วไม่ได้สนใจ